สวัสดีครับ พบกับรายการ SAMURI BOY ครับ วันนี้จะมาสอนโหลดเมาส์มาโครนะครับ อย่างแรกก็ลิงก์นะครับ นี่รายการเก่านะครับ NENO Gamer ที วี นี่นะครับ เป็นรายการเก่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ให้ลิงก์ไว้ใต้ description description นะครับ ก็อย่างแรก เข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับหาตัววิดีโอนะครับ กด Download เนาะนี่นะครับ X Mouse Master ไฟล์สี่เพราะอันนี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นอันนี้ ตัวรูป Download น่าใช่มั้งเออ ใช่นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เก็บนะครับอ่าไฟล์เก็บปุ๊บ รอนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ เอ่อเปิดไฟล์ปุ๊บ ดับเบิลคลิก แล้วก็ install ลงเลยนะครับ ผมก็จะลงพร้อมกันนั่นแหละ อืม อันนี้กด next เลยก็ได้ครับ next ยาวๆเลยนะครับ เออ แป๊บเดียวนั่นแหละครับ ก็เสร็จแล้ว อย่าเพิ่ง run นะครับ เฮ้ย run เลยก็ได้นะครับ run เลยนะครับ เออ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ เออ หน้าตาของมัน เออเออนะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกก็เข้า พี บี เข้า พี บี ไปนะครับ เข้า พี บี ปุ๊บนะครับ กด add นะครับ add จะมีเขียนว่าเนี่ยเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนรู้ว่า point blank นะครับนะครับผมว่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าแล้วนะครับ อ่านะครับ พอเข้า พี บี ปุ๊บนี่นะครับ เข้าแล้ว กด add กด add ปุ๊บนะครับ สักครู่เลื่อนลงมาหา หานี่นะครับ มันจะมีเขียนว่า point blank อยู่นะครับ กดโอเคปุ๊บนะครับ ผมก็จะรอเกมนะแป๊บนึงแล้วก็จะออกมันนะครับ เออ เออค้างค้างมีบางสิ่งอยากจะบอกเธอโอเค อ่ะ ไปละ อันนี้ เอ็ก ดี นะครับที่ใช้ได้นะครับ เออ แล้วก็ถ้าจะจะเป็นอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดสักครู่นะครับ อันเก่าอีกแหละ แป๊บนึงนะครับ เพื่อนโทรมา อ่ะเสร็จแล้ว ก็นะครับสำหรับผมนะครับ ก็จะเป็นเล่นเป็น shotgun นะครับ ก็ macro นี้ก็ได้ดีนะครับ shotgun ก็คือปืนลูกซองนะครับ Arc ก็คือ พวกปืนรัว พวก อะไรอย่างเงี้ยครับ จากนั้นเลือกมาที่ตัวนี้ครับ เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา หา หาหาหาอะไรวะ ลืมแล้ววะ สักครู่สักครู่ อ๋อผมรู้แล้วครับ ก็ หาคำว่า นี่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ simulated key key นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็กดวางเลยครับ ก๊อปจากตัวนี้นะวางเลยครับ อันนี้ปรับเป็นหนึ่ง นะครับ กด ปุ๊บ เออ แล้วที่ข้างขว้างระเบิดขว้างยังไง อ่า ยังไม่รู้ใช่ไหม คลิกตัวนี้นะครับ แล้วลงมาหาคำว่า นี่นะครับ yes click นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ กด apply ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่พวกผมจะไม่ใช้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็คือจะเล่นเป็นไอ้นี่มันจะมีบอกว่าปรับเป็นหนึ่งถึงสองครับ นี่นะครับ โอ้โห มันเก่าจะเป็นอย่างนี้ อาร์จะปรับเป็นหกนะครับ อ่า อันนี้ประมาณนี้ ผมเขียนให้เลยแล้วกัน เอาอะไรมาวะเนี่ย ก็อันนี้ อ่า พี บี code แล้วกัน C O เขียนเขียนมั่วมาโค้ดอะ อ๋อ โค้ดนี้ อ่ะ วางลง อันนี้ปรับเป็นอะไรวะ สามหนึ่งหกนะครับ ตั้ง ตั้งเป็นสาม ตั้งเป็น หนึ่ง แล้วอันนี้ก็ ตั้งเป็นหกนะครับ กดเซฟไปแล้วครับ เอ่อ บี บี code นะครับ ก็ เสร็จสิ้นแล้ว นะครับ ก็อ้ายกูเบ no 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 นะครับ ก็อันนี้เว็บโหลดนะ มีว่าไงว่า ดารา กิซารามา เอสกาเดียเดียกิซาเดียเดีย อาราคนเยโอเคนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาสอนแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ